ใครที่อ้วนง่ายนะครับลดก็ยากนะครับลดน้ำหนักและก็ไม่ลงสักทีนะครับอยากให้ลองฟังคลิปนี้ให้จบแล้วลองนำไปปรับใช้ดูนะครับผมเชื่อว่าจะเห็นผลแน่นอนนะครับเพราะผมใช้กับบรรดาลูกเทรนมาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะ อันแรกเลยนะครับก็คือการทำ intermittent fasting นะครับหรือ ไอ เอฟ นั่นเอง รูปแบบไหนก็ได้นะครับแต่ขอให้มีช่วงหยุดกินเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยสิบสองชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ปรับตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองได้เลยนะครับอย่างเช่นบางคนที่สะดวกก็เอาเป็น สิบหกทับแปดเงี้ยกินแปดชั่วโมงนะครับหยุดสิบหกชั่วโมง หรือทำ สิบสามทับสิบเอ็ดนะครับก็กินสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับช่วงกินนะแล้วก็ช่วงหยุดกินนะครับก็เป็นสิบสามชั่วโมงก็เป็นต้นประมาณนี้นะส่วนที่สองนะครับ ให้กำหนดเวลานะครับช่วงกินเนี่ยกำหนดเวลากินเนี่ย สองถึงสาม ครั้งนะครับในช่วงเวลาการกินนะครับคืออะไรอย่างเช่นถ้าเราเลือกช่วงนะครับ การกินนะครับแปดชั่วโมงนะครับเมื่อไหร่เนี่ยให้นับไปอีกแปดชั่วโมงแล้วหยุดอย่างเช่นถ้ามื้อแรกนะครับคุณกินสิบโมงนะครับมื้อสุดท้ายก็ไม่ควรจะเกินสิบแปดนาฬิกาอย่างเงี้ยส่วนตัวผมเองเนี่ยเลิกกินช่วงสิบเอ็ดชั่วโมงครับเพราะนั้นเนี่ยเวลาผมกินมื้อเช้าเนี่ยเวลาแปดโมงนะครับมื้อสุดท้ายผมก็ไม่เกินสิบแปดนาฬิกานะก็จบเช่นเดียวกันนะครับจะเลือกกินช่วงไหนก็ไม่สำคัญนะครับว่าช่วงกินกินอะไร ครับสัดส่วนสองต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผักสองส่วนนะครับขาบไม่ขัดสีหนึ่งส่วนโปรตีนหนึ่งส่วนและส่วนถ้ามันจะเกินเนี่ยให้มันเกินไปที่โปรตีนนะ อันที่สามเลยคือแบ่งเวลาดื่มน้ำครับน้ำเนี่ยมันมีแคลนะทำให้เราอิ่มท้องแล้วก็ผิวสวยนะครับช่วยขับของเสียได้ดีด้วยนะครับตื่นขึ้นมา หนึ่งถึงสอง แก้วเลยก่อนกินข้าวสักสิบห้านาทีนะครับก็อีกสักสองแก้วแบบนี้ครับทุกวันนะช่วยได้เยอะเลยนะครับอันที่สามเลยนะครับอันที่สี่สิเออในช่วงอดกินอะไรได้บ้างนะครับช่วงอดกินอะไรได้บ้างก็เน้นไปที่ของเหลวไม่มีแคลก็แล้วกันนะครับหรือต่ำมากๆอย่างเช่นกาแฟดำน้ำเปล่าชาเขียวร้อนพวกนี้ครับก็จะโอเคมากเลยนะครับส่วนท้ายสุดนะครับ หนึ่งถึงสี่ ที่ทำมาเมื่อกี้จะไม่เกิดผลหรือเกิดผลน้อยมากก็คือ การนอนให้เป็นเวลาครับนอนให้พอครับนอนให้ได้อยู่ระหว่าง เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับนอนช้าสุดไม่ควรจะเกินห้าทุ่มนะครับหลังจากนอน สามถึงสี่ ชั่วโมงเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมร่างกายมันจะอยู่ในภาวะหลับลึกครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยโกรทฮอร์โมนนะครับมันจะออกมานะครับกำจัดไขมันนะครับช่วยซ่อมแซมร่างกายขจัดของเสียออกจากร่างกายนะครับและสำคัญคือฮอร์โมนมันสมดุลนะเพราะนั้นเนี่ยมันทำให้เราไม่หิวระหว่างมื้อระหว่างวันนะครับก็ลองเอาห้าวิธีนี้ลองไปปรับใช้ดูนะครับส่วนเพื่อนท่านใดนะครับที่อยากจะปรึกษาละเอียดลึกลงไปนะอยากปรึกษาเรื่องลดน้ำหนักลดพุงลดไขมันต่างๆพวกนี้นะครับอยากจะคุยกันเป็นส่วนบุคคลเนี่ยก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาในคอมเมนต์ไว้นะครับแล้วค่อยมาเจอกันนะ